ครับผมสวัสดีครับ เมื่อ ไอ้อยากกินกาแฟไหมล่ะ เพื่อนเอากุญแจมาให้ไว้ให้บ่
ยากเลยหลังกับเรียนสว่างในตรงใน
งัดเลยบ่ทวารก็อยู่ข้างใน โอ้ งัดเลยบ่เฮ้ย เอาล็อก <laughs>
ยังไงครับ
เอา
เที่ยงอะไรยังงาน
เออ บักอันนี้มันล็อกมันงัดร้านกาแฟเพิ่นแล้วบัดที่นี่ ล็อกบ่ เพิ่นมาเปิดร้านกาแฟไว้ให้เลยติเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเฮาต้องปิดกล่องดิเฮาต้องปิดกล่องเลย ก่อนเฮาสิงัด ก่อนเฮาสิงัด
บ่ปิด
เฮาต้องปิดกล้อง
ถือใช่ไหม
เฮาปิดกล้องแหม
ข่อยเวียค้อนนี่ หอยกระจกซื่อๆทุบแป๊บเดียวนั่นแหละ
<laughs> เอาเด้อครับผม FC เป็นพยานในหลานไส้เราเด้อเลยอันทุบร้านกาแฟเราเด้อ โอ้ คนเสียงไงเอาคอนเลยดิครับ โอ้ บ่มีกาแฟแรงบ่มีเด้อนี่มื้อนี้บ่ได้กินกาแฟบ่ได้กินกาแฟที่พี่บ่ได้บ่มีแรงเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงหลัก เฮ็ดจังซี่หมายความว่าไดงัดเลย
ประตูยานค้อน
เออประตูย่านคอน
ถือว่าซื่อๆเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
เออ
ยังบ่ได้เคาะเลย
เออ
ไปดูแล้ว
เออ
เปิดเพลงนะข่อยลืม ล็อก อย่า
เออเจ้าล็อกผู้ข่อยไว้บ่อยู่ดอกเจ้า
ไหน
เออเป็นจั่งใด
เปิดเพลงนะข่อยลืมล็อก
เออ มึง อันให้หลานชายเจ้าเด้อ
เชิญครับท่าน
ให้หลานชายเจ้าเด้อ
ไปลืมล็อก
เพราะว่าผู้ข่อยอยากกินกาแฟ
เดี๋ยวไปบอกเลย ไปลืมล็อก
นั่น เมื่อนั้นมันเปิดเพลง มันลืมล็อก
รีโมท
พี่น้อง
แอร์ฮอน
เปิดแอร์นั่งกินกาแฟเย็นๆเฮาค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัว บ่ได้เด้ ขออนุญาตกินกาแฟเด้อ พ่อใหญ่พ่นเลยขออนุญาตกินกาแฟเด้อครับเด้อ ขออันให้บอกเจ้าว่าถิ่มกุญแจไว้ผู้ข่อยก็งัดตัว
บ่ได้งัดเด้อบ่ได้งัดประตูยานค้อนซื่อ
ประตูย่านค้อนมา
เออ
ก็เลยให้ บาเมิดมาส่งกาแฟสู่กินนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็สิบอกว่าสว่านผู้ข่อยก็อยู่ข้างใน แล้วกุญแจเพิ่นก็บ่เอาไว้ เดี๋ยวล็อกไว้เกินเมื่อ เดี๋ยวมึงนี่
ล็อกยากเลยนะ
เดี๋ยวมึงสิลืมอีก
ล็อกยากอยู่
เดี๋ยวมึงสิลืมอีก
บ่ล็อกเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ล็อกอยู่แต่นั้นอยู่แต่เดียวนี่แหละ
เออเดี๋ยวล็อกแล้ว
จะว่าจะล็อก
ล็อกแล้ว
ล็อกบ่
ล็อกแล้ว
โอเค
ล็อกไว้เดี๋ยวสิลืม
ลืมมันนะ
ลืม
อย่าไปบอกลืม
เออ
จะไปสวนมันกินบ่พอ ปัจจุบันบ่มีเปิดเลย
หลานชายเราเด้อครับ หลานชายเราเด้อพี่น้อง
รับอะไรดีคะ
เอา ลาเต้แก้ว เนี่ยเขียนไว้เนี่ยเขียนไว้เนี่ย เขียนไว้ ตามออเดอร์ FC
ขอความร่วมมือ
เขียนออเดอร์ไว้ด้วยค่ะ
เขียนออเดอร์ไว้ด้วย
ไม่เขียนไว้ตัว ลาเต้หนึ่งแก้ว
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง น้ำข้น
วันนี้ยังกินนะ
ป่นปลาทู
เพิ่นบ่ได้เปิดร้านเขาเปิดร้านเองให้ที่เขียนให้ออเดอร์
อ้าวมันไม่ได้เปิดร้านเหรอ เรากินได้ไป
เอ้า
มึงก็จะพากูลักทุกที่ทุกแดนอะไรบักมืด
เป็นยังไงกับแอร์ นี่เปิดเนี่ยเปิดร้านให้แอร์
เบเกอร์ลงอีกเอาไฟก็ติดอยู่
บ่เปิด
เดี๋ยว
โอ้เปิดเนี่ยเปิดซ่าแอร์ไหมห่อนเลย
ไป
เอายัง
โอ้เพิ่นได้ใส่เสื้อใหม่นะ เพิ่นได้ใส่เสื้อ
เจ้าคือกันนั่นล่ะ
เพิ่นได้ใส่เสื้อใหม่ ข้อยก็ใส่เสื้อใหม่คือกัน เสื้อนี่ครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน อันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นเสื้อแบบคล้ายๆเสื้อกีฬาแล้วก็มันเป็น พิมพ์ลายเด้มันบ่แม่นสกรีนเด้เป็นพิมพ์ลายเด้พี่น้องซักบ่หลุดบ่หล่อนเด้ เสื้อพิมพ์ลาย
เอาปิดประตูแม่เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าอีกนะ ปิดประตูลูกค้าจะเข้า ปิดประตู ไม่ได้ลูกค้าเข้า
เดี๋ยวไอ้ มันเป็นเสื้อพิมพ์ลายนะครับผมใส่สบายครับผมใส่ทำงานก็ได้ที่ผมต้องการแบบสีน้ำเงินเงี้ยคือหนึ่งมันใส่ทำงานได้
ใส่สนุกลูกนั่งสบาย
ใส่สนุกลูกนางสบายนะครับผม
เสื้อองค์ปู่
เสื้อข้างหน้าก็จะสกรีนว่าวังองค์ปู่ปาริจิตนะครับผมถือว่าเป็นเสื้อแบบ นะครับเคยมาแล้วเขาเคยมาแล้วดิวังองค์ปู่ปาริจิตนี่เสื้อพิมพ์ลาย อันนี้ใส่เสื้อข้างหน้าข้างใน ใส่เสื้อองค์ปู่ไว้ข้างนอกเขาจะได้รู้ว่าเฮาอยู่นี่ นะตอนนี้เพิ่งจะได้ตัวเดียวได้ครับผมสีน้ำเงิน <laughs> ถ้าได้ครบจากเกียรมือคือสีดีเด้
ไปเลยตัวเดียวเขาก็ได้ตัวเดียว
นะเมื่อถ้าได้ครบจากเกียรมือคือสีดีเนาะ
ผมก็ได้ตัวเดียวนี่สีขาวนี่งามงามเลย
สีขาว สีน้ำเงินเพิ่งจะได้ตัวเดียวครับผม
สีขาวงามเหมือนเด้อ ผมได้ตัวเดียวหนึ่งไอชิดหอบขึ้นรถมัน10 ล้อหนึ่งเมื่อวาน
อันนั้นของลูกดอกของลูกสาว
ลูกสาวยังคือเป็น XL XL
<laughs>
L ยามั่วลูกสาว XL เอาแอร์เพื่อนนี่มันก็บ่เย็นแต่ว่า
เราก็ใจเย็นๆดีจะสิใจร้อนนะ
แต่มันร้อนข้างบน
เสื้อสวยนะครับเสื้อสวยนะครับใครสนใจก็ติดต่อนะครับผ่านแอดมินได้ @tbskinofficial นะครับผมตอนนี้กำลังนั่งถ่ายสิกินกาแฟนะครับผมนะครับกาแฟบ่มางานบ่เดินได้ครับพ่อน่ะให้บอกเจ้าบ่ถิ่มกุญแจไว้ครับพวกข่อยก็งัดได้ครับ
ผมบ่เปิด ผมบ่เปิดละ บ่ได้งัดบ่ได้งัดบ่ได้งัด
โอ้บอลข่อยงัดนะลูกหลานชายเราครับบอลข่อยงัดข่อยบอบอกว่าเลยว่าข่อยงัดนะ
บ่ได้งัดบ่ได้งัดครับบ่ได้งัด บ่ได้งัดครับบ่ได้งัด
หลานชายเราครับ แต่ตอนนี้ก็ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
ผมลืมล็อกซื้อบ่ได้งัด
ล็อกประตูแล้ว บักมืดพี่บ้าครับ หลานชายเจ้าล่ะ มื้อนั้นมันเปิดเพลงเครื่องเสียง
ข่อยปิดให้ซื่อๆแต่ข่อยลืมล็อก
มันเปิดเครื่องเสียงอะนะ มันคือพ่อมื้อนี้บัดนี้มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่มืดอ้ายอยากกินกาแฟวะ บอกว่าเพิ่นบ่ได้กุญแจไว้เฮ็ดจังไดล่ะเฮาวะ เปิดนั่นเปิดนี่เบิ่ง
มันไม่ให้ข่อยมาลักข่อยก็บ่ลักอยู่ดอกแม่น
เปิด บัดเพิ่นมาเฮ็ดนะเปิดนั่น
นี่แค่นี้แหละน้ำอบอยู่ในร้าน
บัด เพิ่นมาเฮ็ดอะเด้ไอ้เพิ่น มาล็อกเบิ่งเพิ่นคือมาเพิ่นลูบหน้าลูบซ้ายลูบประตูซ้ายประตูขวาบัดเอ้าอันนี้คือบ่ล็อกบัดนี้ คือพ่อแล้วเพิ่น แม่มื้อนั้นข่อยเปิดไว้ข่อยเปิดเพลงแหมฮะมื้อที่ต่อลำโพงแหม FC โพดโพดิ มันลืมเปิดไว้มื้อมันต่อลำโพงเด้อมันเปิดไว้เด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
แม่น ไอทิศเลยบอกให้เปิด
บายไอ้บอกเปิดประตูพุ่นตัวเปิดประตูนี่ไหม นะอันนี้ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ หลานชายเจ้าเด้อ
เกี่ยวดิ
หลานชายเจ้า
ความผิดอยู่ที่ข้อยคนเดียว
มันเปิดไว้แล้วมันบ่บอกผู้ใดเด้
แต่ผมมีคนหูเลย
ก็ถือว่าดีถือว่าดีที่เรารู้ว่าเราเปิดไว้ วันนี้พี่ก็จะได้กินกาแฟ
ผมยอมรับผิดนะ ถ้าขออะไรจมไปแล้วไม่เศร้า
มาอยู่ทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องเอ
แกก็บอกว่าไงว่าสว่านอยู่ตรงไหนพวกนี้นี่เนาะเขาหล่ออยู่นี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 ่
้ย แต่พวกผมก็ทำงานเหมือนเดิมแหละครับผม
นี่สว่านนอนเขาหล่ออยู่นี่
สว่านก็อยู่ข้างใน
ผมนึกได้ว่าผมเปิดไว้นี่หว่าผมลืมผิดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ก็คือ มัน ก็เรียกว่าอะไรล่ะ ผู้ข่อยก็เฮ็ดงานที่เก่าก็ให้เพิ่นไปสวีทวีวิวเพิ่นไปลูกชายผู้หนึง ก็ไปกับตาผัวตาเมียเพิ่นนั่นล่ะไปสองคนผัวเมีย นะครับนะเฮาก็ปล่อยโอกาสให้เพิ่นไปสวีทวีวิวนะครับผมบัดนี้ที่นี่ก็จะเป็นของข้อยเพียงผู้เดียว
คอยหยุดอยู่
ข่อยคุ้มงานเบิดข่อยคุ้มเบิดเลย แต่งัดร้านกาแฟข่อยก็ยังใส่มันมางัดเนาะ ให้มันฮู้นะแหมไผเป็นไผ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟกันเด้อคนหาเด้อถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ขออนุญาตกินกาแฟก่อนเด้อ นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดงานให้คือเก่าล่ะ เดี๋ยวก็ ให้มื้อเฮ็ดงานผู้เดียว ขอยก็สินั่งคุ้มอยู่ข้างล่างคือเก่าละ
คลิปยังคือได้หอด5,000เนาะ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้มันส่งกาแฟสู่กินกันให้บ่าวมืดส่งกาแฟสู่กินนะครับผมโอเคครับ